อันนี้นะครับให้ภาพเนื้อเยื่อมานะแล้วก็ใช้ภาพนี้เนี่ยตอบคำถามข้อ ห้าสิบแปด กับ ห้าสิบเก้า นะครับ ห้าสิบแปด ถามตรงครับก็คือรูปนี้ครับแสดงถึงโครงสร้างใด อันนี้นะครับจะถือว่าเป็นรูปที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์พอสมควรเลยครับเห็นไหมรูปนี้ดูไม่ยากเลยนะครับ ลักษณะเด่นของมันครับก็คือตรงกลางเนี่ยมันจะมีลักษณะนะครับเป็นแฉกๆอย่างนี้ครับลองดูนะกรอบให้ดูอย่างนี้ครับเห็นไหม ถ้าเกิดว่าตรงกลางนะครับมีลักษณะเป็นแฉกอย่างนี้เนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยครับว่าควรจะเป็นรากนะครับของพืชใบเลี้ยงคู่นะโอเคไหมรากพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยครับลักษณะของมันเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแฉกๆอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับเห็นไหมในส่วนของท่อลำเลียงนะตรงกลางตรงนี้ครับจะมีลักษณะเป็นแฉกๆครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับกับรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยถ้าเป็นรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับลักษณะของมันเนี่ยจะมีลักษณะครับเป็นวงๆครับแล้วก็กระจายตัวนะครับอยู่เป็นรัศมีอย่างนี้ครับอันนี้นะครับจะเห็นว่าหน้าตามันเนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะถ้ารากพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยตรงกลางจะมีลักษณะเป็นแฉกๆครับแต่ว่าใบเลี้ยงเดี่ยวครับมันจะมีลักษณะเป็นวงๆนะครับเรียงตัวเป็นรัศมีครับเป็นการสลับกันนะครับระหว่างไซเลมกับโฟเอมนะอันนี้เป็นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับอันนี้พืชใบเลี้ยงคู่ครับแต่ทั้งสองรูปนี้เป็นส่วนของรากทั้งคู่นะโอเคนะครับตรงนี้ก็ไปทวนกันดูนะครับตรงนี้เนี่ยดูออกไม่ยากมากนะครับพยายามไปดูรูปบ่อยๆนะก็จะสามารถจำได้เองนะครับโอเคครับตรงนี้ก็ตอบได้เลยครับว่าเป็นรากของพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ ดูง่ายๆนะครับเห็นตรงกลางเป็นแฉกเนี่ยเป็นรากพืชใบเลี้ยงคู่แน่นอนนะ